นะคะก็จะดูในเรื่องของอ่า โปรแกรมรายงานการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนนะคะ ก็คือ RTI SAT นะคะที่ที่ที่เกริ่นไว้เนาะค่ะ อันนี้นะคะก็พอดีเราทำแบบว่าอ่าเป็น year of วันที่เวลาเนาะอันนี้จะมีอ่าอยู่ สองปีนะคะ ก็จะมีปี สองห้าหกสาม แล้วก็เราทำเป็นฟิลเตอร์เป็นปี สองห้าหกสาม แล้วก็ สองห้าหกสี่ นะคะ ข้อมูลมันก็จะเชื่อมกันทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนในอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเล่าเรื่องไปทีละอันเลยเนาะ ค่ะกราฟในนี้นะคะ ก็เราจะแสดงใน กราฟ pie pie graph ตัวนี้ก็จะเป็นแสดงในเรื่องของเพศนะคะ ก็จะเป็นเพศชายนะคะ เพศหญิง แล้วก็มีไม่ระบุเพศด้วยนะคะ อ่าเพศชายนะคะในในในพายนี้ก็คือเพศชายจะเกิดอุบัติเหตุจะประสบเหตุมากที่สุดนะคะ ไหม อ่าโอเค ค่ะ story ที่สองก็คือจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นจังหวัดที่ส่งรายงานมากที่สุด ค่ะ นี้เนาะ อ๋อโอเค ค่ะ แล้วก็ เดือนมกราคมเป็นเดือนที่เกิดเหตุมากที่สุดนะคะ ในปี สองห้าหกสาม แล้วก็กลุ่มอายุ กลุ่มอายุนี้นะคะ ก็จะจับเป็นตารางแบบนี้นะคะ ก็คือกลุ่มอายุ ศูนย์ถึง ยี่สิบ อันนี้ปี สองห้าหกสาม นะคะ เป็นผู้ประสบเหตุจากรถจักรยานยนต์มากที่สุดนะคะ ก็คือมันจะมันจะขึ้นสีที่ที่เข้มที่สุดเลย ก็คือเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็ อ่า มันเลื่อนไม่ได้ เอาเหรอ ส่วน การรายงานการเกิดอุบัติเหตุด้วยรถจักรยานยนต์นะคะ อันนี้ในปี สองห้าหกสาม ในปี สองห้าหกสาม เกิดอุบัติเหตุด้วยรถจักรยานยนต์มากที่สุดค่ะ ส่วนปี สองห้าหกสี่ เกิดในรถจักรยานยนต์มากที่สุดเช่นกันนะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้ปี สองห้าหกสาม
นี้ต้องเอารูปบอกว่า เงาไง
อ๋อ ในกรณีที่เนานะคะ มันก็จะมีในกรณีที่เนาเนี่ยมีจำนวนผู้ประสบเหตุเนี่ยมากที่สุดของปี สองห้าหกสาม และปี สองห้าหกสี่ นะคะ ในนี้เนี่ยเห็นในนี้ข้อมูลเนี่ยจะมีอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย ซึ่งข้อมูลในนี้นะคะจะเป็นข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวนะคะ ในเรื่องของโปรแกรมค่ะ แล้วก็ในเรื่องของผู้ใช้งานนะคะ ซึ่งก็คือพื้นที่เขาจะมีการรายงานเข้ามาด้วยค่ะอาจารย์ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าอันอันนี้เราน่าจะต้องโฟกัสในเรื่องของคุณภาพของข้อมูล เพราะว่า
ใช่
คุณภาพข้อมูลตัวนี้ค่า null เนี่ยมันมีมากกว่าแทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของข้อมูลที่มีอยู่ ถ้าเราเอาข้อมูลไปใช้ตัวนี้มันจะวิเคราะห์ไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นเราควรเสนอว่าให้เขาว่าแก้ไขหรือช่วยแก้ไขในเรื่องของคุณภาพข้อมูล
ใช่ค่ะ
ถ้าแก้ไขคุณภาพข้อมูลได้ดีปุ๊บเนี่ยครับ การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมันจะสามารถที่ทำให้เราได้เห็นข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้ ซึ่งอันเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันถูกฟีดเอาไว้ด้วยความไม่รู้ในเรื่องของค่า null อยู่นะครับ
ส่วนในเรื่องของจังหวัดที่รายงานที่ว่าเราอ่าไม่ได้ทำเรื่องแผนที่ก็อ่าตอนนี้ค่ะเที่ยวเท่าที่เห็นในในในโปรแกรมอะค่ะ คือเขาจะรายงานมาอยู่ไม่กี่ที่เนาะ
อืม
ดังนั้นการที่เราทำแบบให้ให้ให้มันโชว์ในรูปแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าจังหวัดสกลนครมันจะเป็นสีที่โดดกว่าเพื่อนแล้วก็ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าข้อมูลต่างๆอยู่ที่จังหวัดสกลนครมากที่สุดเลยอะค่ะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของแผนที่เนี่ยคือคืออยากให้แบบมันเต็มจังหวัดมันเยอะกว่านี้อะค่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยแสดงในแบบนี้ค่ะอาจารย์
แต่ถ้าใช้เลือกใช้ตัวนี้ถือว่าเลือกใช้เอ่อกราฟที่ถูกต้องนะ เพราะว่าในจังหวัดเรามีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เจ็ดสิบแปด จังหวัดเนี่ยแต่ว่าของเราที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยมันไม่ครบ
ค่ะ
ถ้าเราใช้ไปเลือกใช้แผนที่ประเทศไทยจริงๆเนี่ย มันจะทำให้ข้อมูลที่ไม่มีอ่ะมันจะเป็นค่าว่างไปสีขาวไป แต่พอใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราเห็นโดดเด่นจังหวัดที่เขาส่งข้อมูลมาเยอะหรือว่าอาจจะมีการเสียชีวิตเยอะสุดอันนี้อันนี้ถือว่าใช้ใช้ถูกถูกต้องนะครับถูกถูกข้อมูลนะครับโอเคก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเพิ่มตัวเลขได้แล้วก็ลดกราฟบ้างก็น่าจะดีนะครับ อาจจะนำเสนอในในเชิงแบบตัวเลขผสมกราฟอย่างเงี้ยแล้วก็ word cloud อย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยได้อยู่ครับผมโอเคขอบคุณครับ
ปรบมือให้ตัวเอง